ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก บางกอกกล๊าส เอฟซี พบ สมุทรสงคราม เอฟซี
บี จี โกวันนี้ครับเราพาทุกท่านมาที่สนามลีโอสเตเดียมครับก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกมีการมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับประจำเดือนกรกฎาคมให้กับทางด้านนฤทธิ์ทวีกุลครับผู้รักษาประตูของบางกอกกล๊าส เอฟซี เกมนี้ครับเจ้าบ้านบางกอกกล๊าส รับการมาเยือนของสมุทรสงคราม เอฟซี ครับปลาทูคะนองเกมนี้ทางด้านโค้ชแท็กอรรถพลบุษปาคมครับก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของนักเตะ rotation นักเตะในแดนกลางครับทรงพีรพงศ์ พิชิตโชติรัตน์ครับทางด้านสุภเสกไก่แก้ว รวมไปถึง ได้ทางด้านชาตรีฉิมทะเลครับกลับมาเป็นหัวหอกของทีมอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนสมุทรสงครามก็กำลังทำผลงานได้ดีครับนัดล่าสุดเอาชนะชัยนาทไปได้หนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอเคน้องเฮ้ยอย่าประมาทคู่ต่อสู้เนาะนะครับเล่นตามแทคติกของเราเนาะนะครับอย่าลืมเสียแล้วบีบคู่ต่อสู้แต่ข้างบนเลยเนาะนะครับแล้วก็อดทนในการเล่นเนาะนะครับ อย่าเสียใบเหลืองโดยไม่จำเป็นเนาะนะครับ
ช่วยกันได้ช่วยกันนะเล่นให้สนุกเลยมามา
หนึ่งสองสาม
ก่อนเกมจะเริ่มก็มีการปลุกเร้านักเตะเหมือนเดิมครับสำหรับทางด้านโค้ชแท็กกับทางด้าน คุณสุภศรีลีลาลิศครับรองประธานสโมสร เริ่มเกมครับเป็นทางด้านบางกอกกล๊าสได้ลุ้นก่อนครับจังหวะนี้โฮเซ่เมน่าได้ยิงก็ข้ามคานออกหลังไป บอลบุกเป็นของทางด้านเจ้าบ้านบางกอกกล๊าสครับจังหวะนี้วสันต์ได้เปิดแล้วก็ลึกไปถึงชาตรีได้ตวัดวอลเล่ลูกนี้เกือบเสียบเสาสองครับเป็นพุทธศาสตร์บุญปกครับโอ้โห พุ่งเซฟออกหลังช่วยทางด้านทีมเยือนไม่ได้ครับ แล้วจังหวะต่อเนื่องครับสุภเสกเปิดลูกเตะมุมลูกนี้เข้ามา เป็นทางด้านโกรันซูบาร่าครับโฉบมาหมงที่เสาแรก แต่ก็ยังไม่เข้าเป้า จังหวะบุกของทางด้านบางกอกกล๊าสครับยังมีอย่างต่อเนื่องจังหวะนี้ซารุตะเปิดมาที่เสาสองครับรีซอร์ตบกับไม้สุภเสกแปะลูกนี้อือ ข้ามคานออกหลังไหมครับโอ้โห โอกาสใกล้เคียงที่ได้ประตูแรกของทางด้านบางกอกกล๊าสของเราครับ จังหวะบุกยังเป็นของทางด้าน บี จี ครับบอลบุกที่ซารุตะทางด้านกราบซ้ายซารุตะล็อกมาหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงลูกนี้ เฉียวเสาแรกออกไปครับ ได้ลุ้นอย่างต่อเนื่องครับ บี จี แต่ประตูแรกยังไม่มาครับ จังหวะบุกครั้งแรกของทางด้านสมุทรสงครามครับบาโบมาร์คแลนดี้ได้โมงลูกนี้ครับ ก็ยังข้ามคานออกไปครับ กองหน้าผิวสีกองทางด้านทีมเยือนประตูคะนอง จังหวะลุ้นฟรีคลิกของบางกอกกล๊าสครับ กรกฎวิริยะอุดมศรีเปิดลูกนี้เข้าไปแล้วก็เป็นชาตรีครับโฉบเข้ามามง แต่ก็ยังกดไม่ลงครับ ยังโด่งข้ามคานออกหลังไปครับ วันนี้บางกอกกล๊าสมาดีเหลือเกินครับบุกเข้าใส่ทีมอย่างเดียวจังหวะตวัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ซารุตะได้กระดกอื้อหือถากเสาสองไปนิดเดียวครับซารุตะฮิโรโนริครับ พยายามกระดกให้เสียบเสาสองครับแต่จังหวะยิงของเจ้าตัวนี่ก็ยังปลิ้นออกหลังไปครับ จนมาถึงช่วงท้ายครึ่งแรกครับจังหวะฟรีคิกของกรกฎแล้วโยนลูกนี้ครับเรียบร้อยครับเจ้าเวหาครับชาตรีฉิมทะเล โอ้โห แน่นอนจริงๆครับจังหวะเปิดเข้ามาของกรกฎแล้วเป็นชาตรีครับขึ้นโมงให้ทีมขึ้นนำไปในช่วงท้ายครึ่งแรกครับหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โหเวลาพอเหมาะพอเจาะจริงๆครับ ปลดล็อกคลายความกดดันครับจังหวะเปิดกรกฎลูกนี้ครับ และชาตรีขึ้นคนเดียวเลยครับตัดหน้าพุทธศักดิ์บุญปก หนึ่งต่อศูนย์ครับบางกอกกล๊าสขึ้นนำสมุทรสงคราม เอฟ ซี แล้วก็เป็นประตูเดียวในครึ่งเวลาแรกครับหมดครึ่งแรกเป็นบางกอกกล๊าสที่ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ ครึ่งหลังบางกอกกล๊าสก็เริ่มต้นด้วยเกมบุกเลยครับจังหวะเปิดของโฮเซ่เมน่าจังหวะนี้ก็ยังลึกครับ เลยออกเสาสองไป บอลบุกของสมุทรสงครามครับเกือบได้ผลครับจังหวะนี้บาโบจ่ายให้ทางด้าน วัชรพงษ์จันงามครับโอ้โหได้หลุดเข้าไปยิงครับถากเสาสองออกไปนิดเดียวครับ ประมาทไม่ได้ครับเกมรุกของทางด้านสมุทรสงคราม รวมไปถึงจังหวะนี้ครับเป็นรัชชนาถบำรุงชาติครับ ไล่ฮาร์บอลเล่ลูกนี้ก็ยังออกหลังอีกครับ กองกลางของทางด้านปลาทูขนอง บอลบุกของทางด้านบางกอกกลาซารุตะได้ยิงลูกนี้ก็ถากเสาสองไปครับ ซารุตะวันนี้ยังคลำเป้าไม่เจอนะครับ มิดฟิลด์ร่างเล็ก ชาวญี่ปุ่น จังหวะฟรีคิกกับสุภเสกจังหวะนี้ครับกึ่งยิงกึ่งโยนเข้าไปก็ยังโดนทุบทิ้งครับบุรศาสตร์ ยังยืนถูกตำแหน่งครับ ได้ลุ้นเลยครับจังหวะเปิดฟรีคิกของเจตะ จังหวะขึ้นเกมรุกกลับซ้ายเปิดเข้ามาลูกนี้อือชาตรีครับเข้าฮอจังหวะแรกไม่โดนครับแล้วก็เป็นทางด้านลาซาลัสคาบี้ครับตัวสำรอง ไม่คิดว่าบอลจะเลยมาถึงครับ โดนเท้าแปรออกหลังไปไม่ดีและจังหวะนี้คาบี้มาอีกแล้ว พาบอลเลื้อยขึ้นมาทางด้านกราบขวาแล้วก็ยิงจังหวะนี้ติดพุทธศาสตร์ออกหลังครับ บุกมาเป็นละรอกครับทางด้านบาลกลาส ส่งจรวดทางเรียบอย่างคาอิมบี้ลงมาด้วย จังหวะเปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ครับเหมือนจะเอามือไปปัดบอลเข้าประตูหรือเปล่าบาโบมาร์คแลนดี้แล้วผู้ตัดสิน มงคลชัยเวสศรีว่ายังไงไม่ได้ประตูครับ แล้วเจ้าตัวนี่มีเหลืองคาดโทษอยู่แล้วครับและแน่นอนครับเป็นใบเหลืองที่สองครับ เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามครับค่อนข้างชัดเจนครับจังหวะขึ้น พยายามเข้าฮอสของเจ้าตัวครับ แต่เอามือไปตบบอลจังหวะที่นฤทธวีกุลพยายามจะรับบอลพอดีครับก็ยอมรับโดยดุษฎีครับ จังหวะเปิดเข้ามาของ ซาก้าครับและจังหวะนี้ครับ เจ้าตัวเอามือตบบอลครับนฤทธิ์พยายามออกมารับบอลจังหวะนี้แล้ว เหลือผู้เล่นมีแค่สิบคนครับสำหรับทางด้านสมุทรสงคราม แต่ก็ได้ลุ้นจังหวะนี้กีฮูเบิร์ตยิงแล้วก็ต้องชมนฤทธิ์เลยครับโอ้โห พุ่งเซฟมือเดียวครับ ช่วยรักษาสกอร์ของบางกอกกล๊าสไว้ได้ บอลเปิดของวสันต์มาจังหวะนี้บุรศาสตร์ชนกับกองหลังและตกมาลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสองต่อศูนย์ครับลาซาลัสคาอิมบี้ทำประตูแรกในสีเสื้อของบางกอกกล๊าสได้สำเร็จครับสำหรับเจ้าลาซาลัส ดูภาพช้าครับจังหวะครอสของทางด้านวสันต์ วุฒศาสตร์พยายามจะออกมาตัดนะครับแล้วไปชนกับจุงโฮจินครับ และนี่ครับลาซาลัส จิ้มง่ายๆเข้าไปเลยสองต่อศูนย์ครับบางกอกกล๊าสขึ้นนำสมุทรสงคราม ขอบคุณพระเจ้าเลยครับลาซาลัส หลังจากนั้นบางกอกกล๊าสจึงได้ลุ้นครับธีรเทพเลื้อยเลี้ยงเลาะพาบอลมาหน้าประตูแล้วก็ยิง แต่ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูของสมุทรสงคราม ช่วงเวลาที่เหลือครับไม่มีทีมใดทำประตูเพิ่มกันได้ครับจบเกมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เอาชนะสมุทรสงคราม เอฟ ซี ไปได้สองต่อศูนย์ครับ
ก็วันนี้ครึ่งแรกทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยเราครอบครองเกมได้ดีนะครับวันนี้การเสียบอลค่อนข้างจะมีน้อยในทั้งทั้งช่วงครึ่งแรกครึ่งครึ่งที่สองนะครับเรามีชาร์จในการที่ยิงประตูเยอะโดยเฉพาะครึ่งแรกนะครับก็ก็โอเคที่ทุกคนสามารถที่หมุนเวียนผู้เล่น เราพักผู้เล่นวันนี้ก็ สองสาม คนนะครับเราเตรียมในการเล่นสุดสัปดาห์ครั้งหนึ่งนะครับก็พอใจนะครับสามแต้มสำคัญที่จะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ยังมองไปถึงแมตช์ที่เล่นกับเทโรนะครับ มันที่จริงมันมันมันเรื่องของ สมาธินะครับผมผมมองไปที่สมาธิมากกว่านะครับซึ่ง แมตช์ต่อๆไปเนี่ยต้องเน้นสมาธิให้มากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการเปลี่ยนจากไปสู่เกมรับต้องมีสมาธิให้ดีกว่านี้ นะ และต้องอดทนเล่นมากคู่ต่อสู้ให้มากกว่าเดิม
แข่งสูตรหัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย yeah เสียงมีเท่าไร ร้องตะโกน เข้าไป ขอเชียร์สุดใจ บี จี เอฟ ซี เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปให้ถึงที่หมายปลายทางจะอยู่จะคอยจะลองวันนี้ด้วยกัน